ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KP ยิ่งเจริญทรัพย์ วันนี้มาพาท่านผู้ชมมาชมเจ้า Cat 323 GC GX นะ GX มาลุยงาน ปรับภูมิทัศน์ครับ ดึง slope อ่างเก็บน้ำหนองหวายนะฮะ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับอันนี้เป็นการปรับภูมิทัศน์ ก็คือดึง slope นะฮะดึง slope จาก ริมสระนะฮะริมอ่าง ให้ดูสวยงามนะฮะ มาดูการทำงานที่ละเอียดของ เจ้า Cat 323GX กันวันนี้ นะซึ่ง หนองแห่งนี้ก็ กว้างนะพอสมควรนะครับดูรอบๆก็คือจะต้องเอาป่าออกนะเอา ริมสระนี่ออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะทำการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามขึ้นนะครับ นะ น้ำสวยมากครับ มันก็ทะเลสาบสวยๆเลยทีเดียวครับวันนี้ เรามาชมเจ้าแคทเรานะฮะ 323GX 4 สูบเทอร์โบคู่175แรงม้าครับตัวนี้ เรามาดูการทำงาน เบาๆนะฮะวันนี้ดูการ ดึง slope การดึง slope ของเจ้า Cat 323GX แล้วติดต่อนะฮะงานได้นะครับ KP ยิ่งเจริญทรัพย์ 0819546121 ครับท่าน เป็นงาน ก็ถือว่าเป็นงานที่เบาพอสมควรนะฮะ การใช้แรงขุดจะไม่มากเท่าไหร่ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะฮะ การดึง slope การทำงาน อย่าง ง่ายๆละเอียดละออนะฮะงานทำงานที่สวยนะฮะ ของเจ้าแคทซึ่งไม่มีตัวนี้ไม่มี payload นะเหมือนกับ320ในเกนนะฮะ แต่ก็ถือว่าทำงานได้ดีพอสมควร หนองหวายหนองนี้ก็จะเป็นหนองที่ ชาวเทศบาลตำบลโพนสวรรค์นะครับได้ใช้น้ำตัวนี้นะไปทำน้ำประปานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปรับปรุงเรื่องประปากันอยู่นะครับก็น่าจะได้ใช้ ทั่วถึงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ถึงหน้าลอยกระทงพอดีนะฮะก็เลยมีการ ปรับภูมิทัศน์สักหน่อยนะครับเพื่อ ให้สวยงามขึ้นนะครับก็ วันนี้ทาง KP ยิ่งเจริญทรัพย์เราก็ได้มีโอกาสได้มาปรับภูมิทัศน์หนองหวายครับ นำเจ้า CAT 323GX นะฮะ ระบบแมนนวล ระบบ control ไฟฟ้าล้วนๆนะครับตอนนี้บุ้งกี 1.2 คิวเป๊ะนะ แสดงว่าต้นไม้ใหญ่ ไม่เอาออกใช่ไหมเนี่ย ครับก็น่าจะต้นไม้ต้นใหญ่ก็จะไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะต้น เล็กๆนะครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับทางช่อง KP ยิ่งเจริญทรัพย์ นะ 0819546121 ติดต่อจ้างงานได้นะครับ วันหน้าพบกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ